คนหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะมีเงินในโลกออนไลน์ คุณคนหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะมีรายได้หลักแสนหลักล้านในออนไลน์ทำคลิปมาก็ตั้งหลายคลิปแล้วไลฟ์มาก็ตั้งหลายไลฟ์แล้ว แต่มันยังไม่ได้สักที เพราะคุณมีมาร5ตัวนี้อยู่ในตัวของคุณ คุณยังยึดติดกับความรู้เดิมๆ การขายแบบเดิมในโลกเก่าๆ 2. คุณยังคิดลบกับตัวเอง คิดลบกับธุรกิจออนไลน์อยู่ในตอนนี้ 3. คุณมีความรู้สึกขี้เกียจ ขี้เกียจออกมาทำ ขี้เกียจออกมาขาย 4. สงสัยตลอดเวลาระยะทางที่ทำคลิปก็สงสัยว่ากูจะสำเร็จไหม ว่ามีคนเข้ามาดูไหม 5. สำคัญมาก กลัวความผิดหวัง กลัวสำเร็จเหรอ ถ้าคุณยังมีความกลัว กลัวถูกปฏิเสธ คุณจะไม่มีทางสำเร็จเลย ถ้าคุณเอา 5 อย่างนี้ออกไปได้จากตัวคุณนะคะ คุณจะสามารถขายตัวเองได้ขาดในโลกออนไลน์ เพราะการขายตัวเองคือการสร้าง personal brand ของตัวคุณ มันจะมาหาคุณทุกวันแหละ คุณก็ต้องกำจัดมันทุกวันแหละ จงเอาประโยชน์จากความรู้นี้ไปเปลี่ยนแปลงตัวคุณค่ะ ซัมเมอร์สอนมือใหม่ปั้นช่องธุรกิจความรู้